วัดบวรนิเวศวรวิหาร กรุงเทพมหานคร วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ตั้งอยู่เลขที่ 244 แขวงวัดบวรนิเวศ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ถือได้ว่าเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ถึงแม้มิได้ทรงสถาปนาก็ตาม แต่เมื่อเสด็จสวรรคตได้มีการประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคารของพระองค์บรรจุในใต้บัลลังก์พระพุทธชินสีห์ภายในพระอุโบสถ ประวัติการสร้างวัดเริ่มจากสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชกาลที่ 2 โปรดเกล้าให้สร้างเมรุเพื่อสถาปนกิจเจ้าจอมมารดาน้อย ซึ่งเป็นพระมารดาของพระองค์เจ้าดาราวดี พระชายา และเจ้าจอมมารดาของพระราชโอรสในสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ เมื่อเสร็จงานสถาปนกิจแล้วจึงได้โปรดเกล้าให้สถาปนาพระอารามขึ้นในบริเวณนั้น ได้กระทำการผูกพัทธสีมาครั้งแรกเมื่อ พ.ศ. 232/2 เรียกนามขณะว่าวัดใหม่หรือวัดบน พ.ศ. 2379 วัดใหม่ไม่มีเจ้าอาวาส พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เลื่อนสมณศักดิ์สมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้ามงกุฎรัชกาลที่ 4 ซึ่งขณะนั้นทรงมีพระผนวชประทับ ณ วัดสมอลายวัดราชาธิราช ขึ้นเสมอเจ้าคณะรอง และทรงอาราธนามาครองวัด และพระราชทานนามวัดว่าวัดบวรนิเวศวิหาร และโปรดเกล้าให้สร้างพระตำหนักปั้นหยากับท้องพระโรงถวาย ในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงครองวัดบวรนิเวศอยู่นั้น ทรงปรับปรุงวางหลักเกณฑ์ข้อวัตรปฏิบัติและพระสงฆ์ให้เป็นตามพระธรรมวินัย ซึ่งเดิมเรียกพระสงฆ์คณะนี้ว่า บวรนิเวศาธิคณะ อันเป็นชื่อสำนักวัดบวรนิเวศวิหาร ต่อมาจึงได้ชื่อคณะวัดยุตินิกา ซึ่งแปลว่าคณะสงฆ์ผู้ซึ่งปฏิบัติตามพระธรรมวินัย จากนั้นได้มีพระสงฆ์ประพฤติปฏิบัติตามอย่างพระองค์เป็นจำนวนมาก ในไม่ช้าพระสงฆ์ในวัดบวรนิเวศวิหารก็เป็นตามยุคทั้งหมด ถือได้ว่าวัดบวรนิเวศวิหารเป็นต้นกำเนิดวัดนิกายธรรมยุตของประเทศสยามในครั้งนี้ วัดบวรนิเวศวิหารเป็นวัดสำคัญที่พระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทรงผนวกและประทับประจำพรรษา นับตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสืบมาจนถึงรัชกาลที่ 9 ตลอดจนพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูรรัชกาลที่ 10 ทั้งที่ยังเป็นที่ประทับของพระญาณสังวาลสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เจริญ สุวตันโนด้วย สิ่งก่อสร้างภายในวัดบวรนิเวศวิหารสร้างขึ้นหลายยุคสมัยและได้รับการบูรณะอย่างต่อเนื่อง การพบลวดลายประดับโบราณสถานเป็นของแท้ดั้งเดิมนั้นค่อนข้างยากยิ่ง สิ่งก่อสร้างนิยมตกแต่งลายขนมปังขิงประกอบด้วยพระตำหนักใหญ่ พระตำหนักเดิมเรียกพระตำหนักจันทร์ กุฏิคณะสูงและคณะรังสี กุฏิที่สำคัญมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมบดบังทัศนียภาพทั้งด้านหน้าและด้านข้าง ยากแก่การบันทึกภาพคัด ลูกลายเส้น กุฏิบางหลังถูกปรับสภาพหลังการบูรณะจนเปลี่ยนแปลงไปมาก ลวดลายที่ฉลุขาดความอ่อนช้อยดูแข็งกระด้าง และจังหวะช่องไฟไม่สัมพันธ์กัน พระตำหนักใหญ่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นขณะที่ทรงครองวัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อทรงลาผนวกแล้ว โปรดเกล้าให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวเรวริยลงกรณ์เสด็จมาประทับประจำพรรษาที่พระตำหนักใหญ่ พระตำหนักให้เป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากยุโรป กล่าวคือ ก่อสร้างเป็นเรือนยาวสองชั้น ตรงกลางมีระเบียงมุกยื่นออกมา ประดับตกแต่งด้วยไม้ฉลุบริเวณหน้าที่และระเบียงช่วงเสาภายในประดับไม้ฉลุเหนือประตูเฉียงทางเดิน พระตำหนักจันทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศให้สร้างด้วยทรัพย์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจันทาสรัสวาล กรมขุนพิจิตรเจษฎาจันทร์ ซึ่งให้ทรงอุทิศเงินจำนวน 1,000 บาทไว้ในการกุศล แต่ จะทรงพระดำริเห็นสมควรพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงนำทรัพย์นั้นสร้างเป็นที่ประทับของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า เจ้ากรมพระยาวชิรวรรโณวโรรส สร้างเสร็จเมื่อ พ.ศ. 2549 รูปแบบพระตำหนักจันทร์สร้างเป็นอาคารสองชั้น พระตำหนักใหญ่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นขณะที่ทรงครองวัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อทรงลาผนวชแล้ว โปรดเกล้าให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวริยลงกรณ์เสด็จมาประทับประจำพรรษาที่พระตำหนักใหญ่ พระตำหนักให้เป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากยุโรป กล่าวคือ ก่อสร้างเป็นเรือนยาวสองชั้น ตรงกลางมีระเบียงมุกยื่นออกมา ประดับตกแต่งด้วยไม้ฉลุบริเวณหน้าที่และระเบียงช่วงเสาภายในประดับไม้ฉลุเหนือประตูเฉียงทางเดิน พระตำหนักจันทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศให้สร้างด้วยทรัพย์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจันทาสรัสวาล กรมขุนพิจิตรเจษฎาจันทร์ ซึ่งให้ทรงอุทิศเงินจำนวน 1,000 บาทไว้ในการกุศล แต่จะทรงพระดำริเห็นสมควรพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงนำทรัพย์นั้นสร้างเป็นที่ประทับของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า เจ้ากรมพระยาวชิรวรรโณวโรรส สร้างเสร็จเมื่อ พ.ศ. 2549 รูปแบบพระตำหนักจันทร์สร้างเป็นอาคารสองชั้น ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร 1 พระตำหนักเพชร 2 พระตำหนักจันทร์ 3 กุฏิบุญยรัตนเวช ลวดลายไม้ฉลุกรอบหน้าจั่ว วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิง วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุหน้าต่าง วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงหน้าต่าง วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุช่องแสง วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงกรอบหน้าจั่ว วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุกันสาด วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงซุ้มลายฉลุ วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุราวระเบียง วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงเชิงชายวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุเชิงชายวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงกำแพงวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุซุ้มประตูลายไม้ฉลุวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุแบบช่องแสงประตูวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุซุ้มค้ำยันวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลวดลายไม้ฉลุแบบราวระเบียงวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร 1.1 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร หน้าจั่วตำหนักเพชร 1.2 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร หน้าต่างตำหนักเพชร 1.3 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร เชิงชายตำหนักเพชร 1.4 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงวัดบวรนิเวศ กรุงเทพมหานคร หน้าต่างตำหนักเพชร 1.5 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ตำหนักจันทร์ 1.6 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร หน้าต่างตำหนักจันทร์ 1.7 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร เชิงชายตำหนักจันทร์ 1.8 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร หน้าต่างกุฏิบุญยรัตนเวช 1.9 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ค2 กุฏิบุญยรัตนเวช 1.9 ลวดลายไม้ฉลุแบบขนมปังขิงวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร หน้าต่างกุฏิบุญยรัตนเวช